มันกำลังสะสางกันอย่างรุนแรงทั้งหมดนะเรื่องราวของมนุษย์บ้านเมืองเราเนี่ยเพราะว่าบ้านเรามันมีมันมีดีนะ มันมีของ ของแปลก แต่มันของใหญ่ เออ เรื่องใหญ่ๆบ้านเมืองเราเนี่ย นะ แล้วมันจะสรุปลงเลยได้อย่างดี อ่ะจริงๆก็บอกแล้วมันสะสางกันอยู่นะครับ ขอให้เข้าใจตอนนั้นนะครับทีนี้ลุงในส่วนของพลังงาน ก็ลุงก็อธิบายผ่านพลังงานบริสุทธิ์ก็ไม่บริสุทธิ์นั่นเองนะครับ นะ คนป่วย แปลว่ามีพลังงานไม่บริสุทธิ์เนี่ยมันเยอะโอเคไหมครับ นะ ถ้าหากว่าถึงขั้นเจ็ดสิบห้ากว่าแล้วติดเตียงเนี่ยนอนติดเตียงเนี่ย พลังงานไม่บริสุทธิ์มันมีติดเตียงแล้ว ก็รอวันไปเวินๆแล้วครับเพราะฉะนั้นส่วนที่มีพลังงานที่บริสุทธิ์ก็ช่วยอะไรเนี่ยช่วยแล้วจะเรียกว่าพลังจิต นะ สำหรับของลุงนะพลังงานของสมาธิจิต ถ้าลุงพูดนะเป็นพลังงานของสมาธิมันมาจากสมาธิ พลังงานของสมาธิจิต แล้วจิตพัฒนาได้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ถ้ามันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มโอ้ยสบายมาก หรือยัง น้ำเป็นยาได้เลยนะครับ อากาศเป็นยาน้ำเป็นยา พืชหรือผลไม้เป็นยา นะ หมูหมากาไก่ ดีไม่บอกว่าช้างม้าวัวควายด้วย ละไว้ในฐานที่เข้าใจกันแล้วกัน สัตว์ตัวเล็กตัวน้อยกุ้งหอยปูปลา รวมทั้งเขียดจะนาและดักแด้ล้วนแต่เป็นยารักษาตัวมนุษย์ มนุษย์จะอยู่ได้ต้องอาศัยพืชและสัตว์ใช่ไหมเป็นอาหารนั่นนะ รักษามนุษย์ ให้มีชีวิตอยู่ได้ ตั้งแต่เริ่มเกิดมา เจริญโตมาครับ